กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้มาพบกับเซลล์ต้นอีกแล้วที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขาพิมายนะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาดูรถที่แพงที่สุดของ Isuzu เลย นะที่แพงที่สุดไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวแคบ4ประตูคือราคาคันนี้สูงที่สุดแล้วนะครับเป็น รุ่นอะไรไปไม่ได้นอกจาก MU-X Ultimate 4x4 นะครับหรือตัวขับเคลื่อน4ล้อของ MU-X นั่นเองนะครับวันนี้นะฮะเซลล์ต้นเตรียมรถไว้พร้อมแล้วนะครับกับราคารถ 1,579,000 บาท เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าราคาขนาดนี้เนี่ยมีอะไรให้มาบ้างและความสวยเนี่ย นะครับ จะถูกใจใครบ้างหรือเปล่านะไปดูกันครับผม สำหรับเจ้าตัว 4x4 ของ MU-X Ultimate นะครับคุณผู้ชมจะมีให้เลือกแค่ 1 เครื่องยนต์เท่านั้นก็คือเครื่องยนต์ 3,000 cc นะฮะแต่ก็จะมีสีขาวมุกสีดำสีบรอนซ์เงินสีเทาดำ สีน้ำตาลนะฮะให้เลือกนะครับแต่ถ้าเป็นสีขาวมุกแบบคันนี้ต้องเพิ่มราคาเข้าไปอีก 12,000 บาทนะฮะ นี่สำหรับด้านหน้าของเขานะครับเจ้าตัว MU-X ที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็นกระจังหน้าแบบนี้ฐานสีเทานะฮะแล้วก็เป็น ตัดลวดลายคิ้วโครเมียมนะครับคุณผู้ชม ไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์ by LED นะครับคือจะเป็นลำแสงสีขาวเนาะแล้วก็ที่เราเห็นอยู่ริ้วๆตรงนี้ชุบโครเมียมเนี่ย ก็จะเป็นเส้นสายในส่วนของตัวไฟ daylight นะครับ คุณสมบัติของไฟหน้า MU-X ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะ เปิดปิดอัตโนมัติได้ปรับสูงต่ำอัตโนมัติได้มีระบบการลืมปิดไฟปิดให้เองอัตโนมัติได้ด้วยนะครับ ไฟตัดหมอกนะที่ให้มาเนี่ยเป็นไฟตัดหมอกแบบ LED ลำแสงจะเป็นสีขาวนะครับส่วนด้านหน้าเนี่ยที่เพิ่มระบบความปลอดภัยขึ้นมาอีกก็จะมีเซ็นเซอร์ 4 จุด 1 2 3 4 นะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าจะมีทั้งหมด 4 จุดนะครับก็คืออันนี้เป็นหน้าตาของ MU-X แบบเดิมๆ โดยที่ยังไม่ได้ตกแต่งหรือใส่สเกิร์ตแต่อย่างใดนะครับถ้าเรามาซื้อ เดิมๆก็จะรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยสวยๆเลยนะทุกคนนี่ผมให้ดูนี้คล้ายๆนี่เลยไหมปลาโลมา <laughs> หน้าคล้ายๆปลาโลมากระจังหน้าเหมือนปากโลมานะฮะ สำหรับด้านหน้านะครับ ล้อแม็กเนี่ยนะครับก็จะใช้เป็นล้อแม็กขอบ 20 นะครับเป็นยาง Bridgestone High Terrain นะฮะ ซีรีส์ยางก็จะเป็นเบอร์ 265 50 ขอบ 20 นะครับคุณผู้ชม ตัวนี้นะครับแม็กเนี่ยจะเป็น 2 สีสี two-tone นะครับฐานจะเป็นออกสีเทาๆแล้วก็ปัดเงา นะฮะ ข้างหน้าเป็นดิสเบรกขนาดใหญ่มีระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงดันน้ำมันเบรกเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรกทำให้เบรกเนี่ยมั่นใจมากกว่าเดิมแล้วก็เวลารถเบรกเนี่ยเขาจะกระจายน้ำหนักในการเบรกไปเท่าๆกันนะครับจะทำให้รถเนี่ยไม่เสียการทรงตัว นะซึ่งตัวนี้ก็มีมาให้เรียบร้อยทั้งหมดนะครับในส่วนของพวกระบบความปลอดภัยที่เกี่ยวกับเบรกนะฮะกระจกมองข้างนะครับตัวนี้กระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นด้านบนสีเดียวกับตัวรถด้านล่างฐานสีดำแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวที่ตัวกระจกมองข้างนะฮะ ส่วนที่ปัดน้ำฝนนะครับจะเป็นที่ปัดน้ำฝนที่มีตัวฉีดน้ำอยู่ตรงตัวก้านปัดนะฮะคือตัวนี้เวลาใช้งานนะครับคุณผู้ชมก็คือ เราเนี่ย ถ้าจะเอาตัวนี้มันขึ้นนะครับเราต้องกดที่ตัวก้านปัดก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปบอกวิธีการทำให้อีกทีหนึ่งนะครับมันจะยกขึ้นเลยแบบนี้ไม่ได้เพราะมันจะติดนะครับมันจะติดฝากระโปรง นะ ตัว Ultimate นะครับจะมีกล้องหรือเรียกกล้องเรดาร์ก็ได้นะฮะจะมีกล้อง2ตัวนะครับตัวนี้ไม่ใช่กล้องบันทึกเหตุการณ์นะครับคุณผู้ชมไม่ใช่บันทึกเหตุการณ์ที่แบบอุบัติเหตุอะไรพวกนี้ไม่ใช่นะแต่กล้องตัวนี้จะเป็นตัวที่นะครับควบคุมการทำงานหรือคอยสอดส่องการทำงานที่เกี่ยวกับระบบ เตือนออกนอกเลนการชนอัตโนมัติอะไรพวกนี้นะครับซึ่งเราอย่าไปติดอะไรบังกล้องตัวนี้นะเพราะถ้าปิดบังกล้องปุ๊บกล้องเขามองไม่เห็นเนี่ยมันจะมีไฟโชว์ไม่ทำงานแล้วก็จะไม่สามารถใช้ระบบ safety ให้เราได้นะครับ นี่ บันไดข้างนะครับตัวนี้จะเป็นบันไดฐานสีเทานะครับแล้วก็ตัวเหยียบเนี่ยจะเป็นสีดำในรุ่นของ Ultimate นะครับก็จะมีปุ่มกุญแจ keyless ตรงนี้มาให้แล้วก็คิ้วโครเมียมนะครับตั้งแต่กระจกด้านหน้าไปยันท้ายสุดเลยแถวที่3นะครับ ราวหลังคานะครับก็เพิ่มความสวยงามมานะครับราวหลังคาไม่ได้ดูแบบ ใหญ่นะครับคุณผู้ชมพอดีพอดีดูสวยดูแบบว่าให้มันดูสปอร์ตมากขึ้นดูดิเห็นไหมนะฮะการไล่กระจกก็ไล่ๆไปแบบนี้นะครับของ MU-X ตัวนี้นะสวยน่าใช้นะคุณผู้ชม นะครับ สำหรับล้อหลัง นะครับ ล้อหลังเนี่ยก็ขนาดล้อขนาดยางเท่ากับด้านหน้าแล้วก็ล้อหลังเนี่ยได้เป็นดิสเบรกมาด้วย นะครับได้เป็นดิสเบรกมานะแล้วก็ตัวนี้ซุ้มล้อนะครับเป็นผ้ากำมะหยี่ด้วยนะครับนี่ เนี่ยตัวนี้เป็นผ้ากำมะหยี่นะ ถามว่าหลายๆท่านอาจจะบอกว่าดูแลยากไหมอะไรนะจากที่ผมดูแลรถทดสอบอยู่นะฮะใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงฉีดออกหมดก็ดำเหมือนเดิม นะครับดำเหมือนเดิมหรือใครจะใช้แปรงขนอ่อนๆลูบขัดอะไรอย่างนี้ก็ได้ทำได้หมดนะครับดูแลง่ายนะไม่ยาก แต่ผมอะบอกตรงๆว่ายังไม่เคย ไปดูข้อมูลสักทีว่าทำมาเพื่ออะไรแต่ผมคิดว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง การลดเสียงไหมนะน่าจะมีส่วนนะฮะการลดเสียงที่จะเข้าห้องโดยสาร นะครับนะ ด้านหลังนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์ให้ 4 จุดนะครับคุณผู้ชม 1 2 3 4 ซึ่งเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยจะช่วยเตือนในเรื่องของ วัตถุต่างๆที่จะมาอยู่บริเวณรอบตัวรถเราเพื่อป้องกันเวลาเดินหน้าถอยหลังอะไรพวกนี้นะฮะ ไฟเบรกตัวนี้จะเป็นไฟเบรกแบบ LED นะครับเป็นไฟเบรกแบบ LED นี่จะเป็นเส้นซ้ายสีแดงๆยาวๆแบบนี้ก็ชัดเจนเวลาตอนกลางคืนสวยงามด้วยนะได้ประโยชน์ อย่างแน่นอนนะครับสำหรับไฟตัวนี้ ข้างบนนะครับเสาอากาศนะครับก็จะเป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามซึ่งปัจจุบันเนี่ยถ้าในเรื่องของเสาอากาศครีบฉลามเนี่ยเขาใส่มาในมิวรุ่นเดียวนะครับคุณผู้ชมในรถปิกอัพไม่มีรุ่นไหนใส่มาเลยต่อให้เป็นตัวท็อปของปิกอัพไม่มีนะฮะต้องเป็นมิวเท่านั้นนะ แล้วก็สปอยเลอร์นะครับอันนี้จะเป็นสปอยเลอร์ที่มาจากกับตัวรถนะครับจะมีมาให้ในทุกๆรุ่นแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3มาให้นะฮะ กล้องมองหลัง นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นกล้องที่มองเวลาถอยหลังและเตือนเวลาที่มีรถพยายามขับมาเขาก็จะมีเสียงเตือนไปที่ด้านหน้ารถให้เรานะครับ นี่โลโก้ 4WD นะครับซึ่งเป็นเฉพาะรุ่นของตัวขับเคลื่อน4ล้อนะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับผม ในเรื่องของกุญแจนะครับที่จะเปิดเข้าไปภายในเนี่ยกุญแจนะครับก็จะมีปุ่มบนเป็นตัวสตาร์ทรถจากด้านนอกล็อกประตูปลดล็อกประตูแล้วก็ ฝาท้ายไฟฟ้าสามารถกดที่รีโมทหรือตัวกดที่ตัวฝาท้ายได้เมื่อกี้ผมลืมกดให้ดูเดี๋ยวมาดู นะครับเนี่ยสามารถที่จะกดที่ฝาท้ายได้เลย นะครับก็จะขึ้นมาลักษณะแบบนี้ นี่ก็ปิดที่ตัวฝาท้ายก็ได้มีระบบกันหนีบอะไรพวกนี้ให้หมดนะครับ ฝาท้ายเนี่ย มาที่ด้านในรถครับผม ตัวแผงประตูนะครับใน Ultimate 4x4 นะครับก็จะตกแต่งเหมือนกับ 4x2 เลยนะครับ เป็นภายในโทนสีน้ำตาลนะครับมีตัด กรอบพวกกระจกไฟฟ้าเนี่ยเป็นสีดำเป็น no black นะครับมีตัวพับไฟฟ้าแล้วก็ปรับมุมมองในส่วนของกระจกมองข้างเนี่ยปรับไฟฟ้ามาให้สัญญาณการขโมยมีมาให้เรียบร้อยอย่างแน่นอนนะครับ เบาะนะฮะเบาะตัวนี้จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลแล้วก็เป็นเบาะ Coolmax ด้วยเดี๋ยวผมให้ดูนะมันจะมีภาษาอังกฤษเขียนอยู่นี่ ซึ่งคุณสมบัติของเบาะหนัง Coolmax เนี่ยเขาบอกว่า เบาะเนี่ยมันจะช่วยลดอุณหภูมินะครับจากที่พูดง่ายๆว่าเบาะทั่วไปร้อนแต่อันเนี้ยถามว่าร้อนไหมมันก็ร้อนนะไม่ใช่ว่ามันไม่ร้อนเลยมันร้อนอยู่แต่ว่ามันอาจจะร้อนไม่เท่ากับเบาะหนังทั่วไปนะครับอันนี้คือคุณสมบัติที่เขาทำมาใส่ในรุ่นนี้นะฮะ เบาะไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็ปรับ 8 ทิศทางนะครับ เลื่อนหน้าถอยหลัง ยกขึ้น ยกลงนะครับ ปรับเอนนะครับ แล้วก็ไอ้ตำแหน่งใต้พักหัวเข่าอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถที่จะยกขึ้นยกลงได้แบบนี้นะฮะ นี่ก็ทำให้การขับขี่นะสะดวกสบายนุ่มนวล แล้วก็ทำให้แบบว่ารู้สึกไม่เมื่อยผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะครับ ปุ่มเปิดฝาถังน้ำมันไม่มีแล้วนะครับคุณผู้ชม ตัวนี้เราจะต้องปลดล็อกและให้เขากดที่เด้งที่ฝาถังเอา ปุ่มเปิดฝากระโปรงรถยนต์มีให้เรียบร้อยหมดนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมแอร์แถวหลังทั้งหมดนะครับ ควบคุมยังไงก็คือเวลาที่เราจะเปิดแอร์ด้านหลังเนี่ยเราต้องกดตัวนี้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นคำสั่งให้เขาเนี่ยปล่อยลมแอร์ออกไปนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวเปิดปิดฝาท้ายอีกจุดหนึ่งนี่ผมกดปิดแล้ว นะ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราสามารถใช้งานได้นะครับเพื่อความสะดวกสบายเนาะ พวงมาลัยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง ฟังก์ชันด้านขวานะครับ จะเป็นฟังก์ชันของ Cruise Control แบบ Adaptive ก็คือแบบลดความเร็วตามคันหน้า และเพิ่มความเร็วให้ตามคันหน้า นะครับนะสำหรับ Cruise Control รุ่นตัวนี้ อีกอย่างหนึ่งในโหมดของตัวนี้จะมีระบบ จำกัดความเร็ว อย่างเช่นนะฮะถ้าเราจำกัดความเร็วไว้ให้รถวิ่งไม่เกิน 120 เราเหยียบแค่ไหนเขาก็ไม่วิ่งเกิน 120 นะครับ จะมี 2 ระบบในฟังก์ชันของเมนูด้านขวาฝั่งนี้เนาะส่วนด้านซ้ายตรงนี้จะเป็นวิทยุควบคุมที่พวงมาลัยนะครับ นะเดี๋ยวผมขึ้นไปด้านบนก่อน ชึบ นี่ หน้าจอ MID นะครับ ก็เป็นแสดงผลแบบจอสี นะฮะ ดูง่ายนะครับคุณผู้ชมดูง่ายนี่ สำหรับตัวนี้นะครับ วิธีการควบคุมหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยก็จะกดที่ตรงนี้ได้เลย
ไซซีดูแลเรื่องเล็บกระดูกผมฟัน
ปิดเสียงก่อน นี่นะครับ ดูได้หลายอย่าง trip A trip B นะครับ พื้นฐานดูได้นะครับ การสิ้นเปลืองน้ำมัน นี่ทิศเหนือทิศใต้ในการขับขี่ โหมดเล่นเพลง ระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนนะครับ ระบบขับเคลื่อน นะครับ ก็ดูได้หลายเมนูสำหรับรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะมีระบบเปิดไฟออโต้ให้เราพร้อมกับระบบไฟ สูงต่ำออโต้ ระบบ เปิดปิดไฟสูงออโต้นะครับ มีให้หมดนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ระบบที่ปัดน้ำฝนมีแบบออโต้ให้เรานะครับ ทุกอย่างในคำว่าออโต้เนี่ยมาจากการทำงานของเจ้าตัวเรดาร์กล้องเรดาร์ตัวนี้นะครับ ฉะนั้นอย่างที่บอกครับ อย่าเอาอะไรไปปิดบังกล้องเขา เนาะ นะครับ ส่วนตัวนี้นะฮะจะได้เป็นหน้าจอ 9 นิ้วที่มีระบบนำทางมาในตัวเลยนะครับ สามารถใช้ระบบการนำทางได้เลยโดยที่ไม่ต้องเชื่อมต่อโทรศัพท์ก็ใช้ได้ นะครับ ระบบแอร์เป็นระบบแอร์ออโต้นะฮะซึ่งสามารถแบ่งแยกอุณหภูมิ 2 ฝั่งซ้ายขวาไม่ให้เท่ากันได้ นะครับนี่ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับมีระบบเข้าเกียร์ธรรมดาได้แล้วก็มีระบบ Paddle Shift ที่ปรับลดเกียร์เนี่ยตัวลบ ตัวบวกที่พวงมาลัยนะครับรุ่นนี้ใช้ได้ที่ แบบนี้ก็ได้นะฮะ ส่วนระบบออปชันอื่นอย่างเช่นระบบป้องกันการลื่นไถลออกตัวล้อฟรีระบบช่วยลงเขา นะครับระบบปิดเสียงเซ็นเซอร์นะครับก็มีแล้วก็ตัวนี้จะเป็นระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัตินะครับผมก็ ระบบตัวนี้ก็เวลาที่เราจอดติดไฟแดงเนี่ยนะคุณผู้ชมรถมันจะดับเองอัตโนมัติถ้าทุกครั้งที่เราไม่อยากให้เขาดับนะครับ ให้กดปุ่มตัวนี้หนึ่งที สัญลักษณ์จะขึ้นมาโชว์ที่ตรงนี้ คราวนี้เราติดไฟแดงยังไงเขาก็ไม่ดับแต่ทุกครั้งที่เราขึ้นรถเราต้องกดเองทุกครั้งนะครับ เบรกมือนะครับที่มาพร้อมกับระบบ auto brake hold นะครับก็คือเวลาที่เราไปจอดติดไฟแดงเนี่ยเขามีการดึงเบรกมือให้อัตโนมัติเวลาเหยียบคันเร่งก็ปลดให้อัตโนมัติระบบรุ่นนี้มีมาให้นะครับ ระบบขับเคลื่อนนะครับตัวนี้มีขับเคลื่อน2ล้อ4ล้อเร็ว4ล้อช้าแล้วก็ระบบ rough terrain ซึ่งระบบ rough terrain เนี่ยจะเป็นระบบที่ถ่ายเทกำลังล้อนะครับหรือ ไปส่งผลกับแรงบิดล้อทำให้ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้นะครับ สามารถใช้งานในโหมดของขับเคลื่อน2ล้อ4ล้อเร็ว4ล้อช้าได้หมดทุกโหมดไม่จำเป็นต้องเข้า4ล้ออย่างเดียวนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับภายในคอนโซลหุ้มหนังทั้งหมดเห็นไหมออปชั่นเยอะมากนะคุณผู้ชมนะมีระบบนี่ครับ เตือนออกนอกเลนเอ้ยไม่ใช่โทษทีเตือนก่อนแซงด้วยเวลาที่เราจะแซงถ้ามีรถมาไฟจะติดที่ตัวกระจกมองข้าง นะเดี๋ยวเราไปดูแถวหลังกันครับ คือต้องบอกงี้นะคุณผู้ชมในรถ7ที่นั่งอ่ะสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเลยเนี่ยถ้าเราซื้อรถไป แล้วอยากนั่งได้จริงต้องลองขึ้นนั่งก่อน นะฮะต้องนั่งลองขึ้นนั่งก่อนอย่าเพิ่งซื้อเพราะอารมณ์นี่นะฮะเพราะว่าผมจะบอกว่าอีซูซุเนี่ยเวลาลูกค้าทุกคนมาดูรถผมจะให้ลองนั่งเลยเพราะว่ามันนั่งได้จริง นะครับแถว3เนี่ยแถว3ปรับเอนได้ นะครับแถว2ก็ปรับเอนได้นะครับเวลาพับเบาะก็นี่ยกตรงนี้ขึ้นมา แล้วดูนะมันตั้ง90องศาเลยเห็นไหม เนี่ยบริเวณขึ้นก็กว้างนะครับขึ้นลงสะดวก แต่อย่าเพิ่งเชื่อผมนะมาดูรถแล้วลองขึ้นนั่งดูก่อนเดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยเซลต้นแบบ โม้เกินหรือเปล่าอะไรอย่างนี้มาลองนั่งดูก่อนนะครับแอร์นะครับแถวหลังนะควบคุมจากตัวเปิดปิดพัดลมด้านบนได้ นะครับก็มีทุกตำแหน่งเบาะนั่งเลยแถว2แถว3นะครับมีให้เรียบร้อยหมด นี่ตัวนี้ก็จะมีสำหรับชาร์จโทรศัพท์ได้เป็น USB เสียบปลั๊กไฟก็ได้นะครับ220 โวลต์นะครับ150 วัตต์เนาะก็พยายามดูเครื่องใช้ไฟฟ้าที่วัตต์ไม่เกิน นะครับเพราะว่าถ้าวัตต์เกินแล้วไฟไม่พอเดี๋ยวเครื่องใช้ไฟฟ้าอาจจะเสียได้ด้วยนะครับแล้วก็ไม่ดีต่อแบตเตอรี่รถเราด้วยนะครับดูให้มันกำหนดไม่เกินค่าไฟที่เขาบอกมา ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว 4x4 เนาะต้องบอกว่าอาวุธที่ให้มาถือว่าครบมากเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ สตาร์ทจากด้านนอกรถ ระบบเตือนก่อนชนระบบเบรกอัตโนมัติระบบแจ้งเตือนออกนอกเลน ระบบแจ้งเตือน เวลาเปลี่ยนเลนอะไรพวกนี้มีมาให้หมดในเรื่องของความสะดวกสบายก็จะเป็นไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติปัดสูงต่ำอัตโนมัติก็มีมาให้เรียบร้อยหมดนะครับสำหรับ MU-X เนาะก็ถ้าท่านใดอยากได้ก็สามารถเข้ามาดูมาสอบถามราคาได้นะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับ MU-X เนาะ ก็ฝากไว้เท่านี้ละกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าอยากให้เซลล์ต้นรีวิวอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยครับผมสวัสดีครับ